เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยตำรวจ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมชุณหะวัณ ในการพระราชทานกระบี่ และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสำเร็จการศึกษาหลักสูตรรัฐประสารัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการตำรวจจำนวน สองร้อยหกสิบเจ็ด นาย ทั้งนี้โรงเรียนนายร้อยตำรวจก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทาง ด้านวิชาชีพตำรวจขั้นสูง โดยมีภารกิจหลักด้านการให้การศึกษา การส่งเสริมวิชาการตำรวจ การศึกษาวิจัย และการฝึกอบรม เพื่อผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพในวิชาชีพตำรวจ และเป็นสถาบันหลักในการผลิตข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรตามความต้องการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมถึงภารกิจในการให้บริการทางวิชาการ และสนับสนุนองค์ความรู้ในวิชาชีพตำรวจแก่สังคมไทย ปัจจุบันเปิดสอนในคณะรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการตำรวจ โดยมีคณะตำรวจศาสตร์ คณะนิติวิทยาศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ และคณะนิติศาสตร์ สนับสนุนการเรียนการสอนในด้านวิชาการ รวมทั้งมีกองบังคับการปกครอง และศูนย์ฝึกตำรวจเป็นหน่วยสนับสนุนการฝึก ทั้งในด้านการปฏิบัติตามวินัย แบบธรรมเนียมตำรวจ และในด้านยุทธวิธีตำรวจ โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาท แก่ผู้สำเร็จการศึกษามีใจความสำคัญถึงหน้าที่ และความรับผิดชอบของข้าราชการตำรวจ
ข้าพเจ้าและพระราชินีมีความยินดี ที่ได้มามอบกระบี่ และปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชม กับนายตำรวจใหม่ทุกคน ที่รับเกียรติและความสำเร็จ ผู้รับราชการเป็นตำรวจ ได้เชื่อว่า เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ คือทำหน้าที่พิทักษ์รักษาสันติสุขของประชาราษฎร์ การจะทำหน้าที่ดังกล่าว นอกจากจะต้องมีความรู้ความสามารถแล้ว แต่ละคนยังต้องตั้งตนอยู่ในความสุจริต ทั้งในการปฏิบัติหน้าที่ และในการดำเนินชีวิต อันเป็นปกติประจำวันด้วย ความสุจริตนั้นมีสามส่วนด้วยกัน คือการประพฤติปฏิบัติส่วนหนึ่ง คำพูดจาปราศัยส่วนหนึ่ง และความคิดจิตใจอีกส่วนหนึ่ง ถ้าทุกคนสามารถสำรวมระวังการกระทำคำพูด และความคิดของตน ให้ถูกต้องเป็นสุจริตอยู่เสมอ ก็จะเกื้อกูลการปฏิบัติภารกิจทุกอย่าง ให้เป็นไปในทางที่ถูกต้องเหมาะสมทุกเมื่อ ส่งผลให้ประชาราษฎรมีความสงบสุขปลอดภัย และชาติบ้านเมือง ก็จะมีความผาสุกมั่นคงได้อย่างแท้จริง ขออำนวยพรให้นายตำรวจใหม่ทุกคน มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ และมีความสุขสวัสดีในชีวิตโดยทั่วกัน
แมทปิดปั๊ม
<laughs>